วันนี้แม่ใหญ่นาขอเล่าถึงความขยันแล้วก็การปรับตัวนะคะในการมาเป็นลูกแม่น้ำชีของพ่อใหญ่ค่ะ ที่บ้านของพ่อใหญ่ไม่ได้มีแม่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วพ่อใหญ่ก็ไม่เคยพายเรือสังกะสีค่ะ แต่เมื่อเรากลับมาอยู่บ้านนะคะ เราก็มาเรียนรู้วิถีชีวิต ชาวบ้านริมตลิ่งแม่น้ำชีแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหาปลาด้วยรูปแบบต่างๆนะคะ การพายเรือสังกะสีพ่อใหญ่ก็มาทำการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ที่นี่ล่ะค่ะ และนี่คือเรือสังกะสีที่พ่อใหญ่พายในแม่น้ำเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้ไม้มาขึ้นรูปทรงไว้ก่อน แล้วก็เอาสังกะสีนะคะ มาพับเก็บมุมตามรูปไม้ที่เราได้ขึ้นทรงไว้ค่ะ ขั้นตอนที่พับสังกะสีเพื่อที่จะห่อหุ้มเรือจะต้องเป็นคนที่ชำนาญเท่านั้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าทำแตกไปเรือของเราก็จะรั่วค่ะ ดูเรือแล้วเรามาดูไม้พายกันค่ะ ไม้พายเรือสังกะสีจะใช้เป็นคู่นะคะ โดยใช้ไม้ไผ่มาเหลาค่ะ เวลาที่เราพายก็จะพายสลับกันนะคะ การพายเรือสังกะสีจะต้องทรงตัวให้ดีนะคะ ไม่งั้นเรืออาจจะคว่ำได้ค่ะ แต่ทุกอย่างสามารถฝึกฝนได้ค่ะ ดูพ่อใหญ่เป็นตัวอย่างนะคะ พรสวรรค์เป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กับใครแล้วคนนั้นถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีการที่เรามีพรแสวงเราก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้ลากันไปกับบรรยากาศริมแม่น้ำชีจังหวัดชัยภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ